แต่สิ่งที่เราเห็นได้นะครับแล้วก็กำลังจะบ่งบอกว่าผู้นำของกลุ่มฮิซบัลเลาะห์นะครับน่าจะมีวิธีทางที่ดูแล้วว่าคงไม่มีการออกมาตักเตือน ด้วยเหตุที่ว่าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ครับในขณะที่ผมเนี่ยก็กำลังรายงานข่าวอยู่ มันมีการโจมตีที่มาจากกลุ่มนักรบฮิซบัลเลาะห์ครับ แล้วก็แสดงตัวตนอย่างชัดเจนว่านี่คือกลุ่มฮิซบัลเลาะห์ซึ่งมันแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมาครับตลอดสามสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ มันไม่ได้มีการแสดงตัวตนนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเรียกตนเองว่ามันเป็นกลุ่มที่แยกออกมาจากกลุ่มฮิซบัลเลาะห์แต่ว่าการต่อสู้ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี้ครับมันมีเรื่องของการยิงจรวดนะครับเข้าใส่เมืองทางตอนเหนือของอิสราเอลจนก่อเกิดความเสียหายก็คือที่เมืองคิริยัตเชโมนา เป็นเมืองทางตอนเหนือนะครับมันมาสร้างความเสียหายแก่เมืองมีภาพปรากฏอย่างชัดเจน และกลุ่มฮิซบัลเลาะห์ก็มีการประกาศด้วยความแมนๆนะครับบอกว่าเป็นฝีมือของเขาเอง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอิสราเอลแล้วก็ที่ฉนวนกาซาครับ สำหรับในข่าวนี้ครับก็จะมีพูดถึงสามหัวข้อใหญ่นะครับ หัวข้อแรกครับก็คือปฏิบัติการการสู้รบในเขตของฉนวนกาซา หัวข้อที่สองก็คือว่า ในช่วงวันศุกร์นี้ครับผู้นำของกลุ่มฮิซบัลเลาะห์เนี่ยนะครับจะมีการออกแถลงการณ์ ที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่อิสราเอลนั้นได้ทำการส่งกองกำลังนะครับบุกภาคพื้นดิน การพูดของผู้นำกลุ่มฮิซบัลเลาะห์นั้นอาจจะเป็นการส่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าพวกเขาอาจจะร่วมสงครามด้วยหรือไม่ ประเด็นตรงนี้นะครับก็ถือว่าก็น่าเป็นประเด็นที่น่าเฝ้าติดตามมอง คือถ้าหากว่ากลุ่มฮิซบัลเลาะห์มีการประกาศเข้าร่วมสงคราม คล้ายคลึงกับกลุ่มนักรบฮูตี ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วครับก็เอาว่างานนี้ครับ เละเทะกันไปใหญ่ ในประเด็นที่สามก็คือว่ามันมีเรื่องของกระแสข่าวที่มาจากกลุ่มวากเนอร์ ซึ่งเป็นกลุ่มทหารรับจ้างที่มาจากฝั่งรัสเซียครับพวกเขาเนี่ยจะมีการส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศ ให้แก่กลุ่มนักรบ เพื่อใช้สำหรับการสอยพวกเครื่องบินขับไล่ของอิสราเอล สามประเด็นนี้ครับที่ผมจะต้องมีการพูดถึงกันในวันนี้ จะมาดูกันถึงประเด็นแรกกันก่อนนะครับก็เป็นเหตุการณ์การสู้รบกันระหว่างที่ฉนวนกาซากับ อิสราเอลซึ่งณขณะนี้ครับกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ของอิสราเอลนั้นก็ทำการสู้รบเป็นเวลากว่าหลายวันแล้วครับ สิ่งที่เขากำลังวางแผนอยู่ก็คือว่าจะต้องทำการตัดพื้นที่ฉนวนกาซานะครับเหนือกับใต้เนี่ยให้ห่างออกจากกัน ด้วยเหตุที่ว่าแยกพลเมืองนะครับลงมาทางใต้ ส่วนทางตอนเหนือเนี่ยนะฮะก็มีพลเมืองอยู่บ้าง ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนักรบฮามาส เพราะฉะนั้นการตัดเส้นทางพื้นที่ตอนกลางนะครับ อิสราเอลเนี่ยก็จะทำการสแกน พื้นที่ตอนกลางทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นผิว ตึกทุกตึกหรือแม้แต่จะต้องทำการสำรวจอุโมงค์ คืออุโมงค์นั้นจะต้องไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างเหนือกับใต้ครับ อิสราเอลเนี่ยจะต้องทำการตัดขาดให้ได้ และถ้าหากว่าตัดขาดพื้นที่บนบกได้ ตัดขาดพื้นที่อุโมงค์ได้ สิ่งที่มันตามมาก็คือการปิดล้อม โดยเฉพาะพื้นที่กาซาทางตอนเหนือนะครับ มันจะทำให้กลุ่มนักรบฮามาสเหล่านี้นะครับสิ้นฤทธิ์ ก็เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันก็จะค่อยๆหมดไป พวกเขาจะโผล่มาจากอุโมงค์แย้ตรงไหนก็ได้ครับ โผล่มาแล้วก็มาซุ่มโจมตี โดยการใช้ยุทธวิธีแบบจรยุทธ์ที่เราเรียกว่ากองโจรนั่นนะครับ โผล่มาก็ซุ่มโจมตี จะทำอย่างนี้ไปได้นานสักกี่วัน อาวุธมันก็จะล่อยหลอลงไป หากว่าไม่มีอาวุธนะครับมัน support มาจากทางใต้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจบ อิสราเอลเขาก็มีการวางแผนอย่างรัดกุมนะครับว่าเขาจะต้อง ทำสิ่งนี้ให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ให้ได้ครับ ก็คือการตัดเหนือกับใต้ให้แยกออกจากกัน แต่ว่าการสู้รบนั้นก็ถือว่ากองกำลัง ไอ ดี เอฟ นั้นก็เข้ามาต่อสู้ในเมืองที่มันมีความแออัดมีความซับซ้อน เพราะว่ากลุ่มนักรบฮามาสนั้นเขาก็มีความช่ำชองในเรื่องของพื้นที่ และพรุ่งนี้มีกำลังใจที่สูงมากครับ คือพวกนี้เขายอมที่จะพลีตนเองได้ มันแตกต่างจากทหารนะครับ ความเป็นผู้รักอุดมการณ์เนี่ยนะฮะมันก็ต่างกันอย่างมากครับ แล้วก็ทำให้ในช่วงเวลานี้ครับ กองกำลัง ไอ ดี เอฟ เนี่ยจะต้องสูญเสียกำลังพลนะครับ ไปจำนวนหลักสิบแล้ว จนทำให้ณขณะนี้ครับทหารอิสราเอลเนี่ยจะต้องดับไปยอด สามร้อย กว่านะครับ นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วในขณะที่ทำการลุกฉนวนกาซานะครับ ทหารต้องดับไปกว่า ยี่สิบ ราย ก็จะมีผู้บังคับบัญชาระดับกองพันนะครับ หนึ่งนายเนี่ยก็ต้องดับไปเช่นเดียวกัน ทีนี้เหตุการณ์การสู้รบในเขตของฉนวนกาซานะครับ เราก็จะเรียกว่ามันเป็นการต่อสู้แบบเต็ม steam นะครับ มันจะมีการใช้เรื่องของทหารราบ มีรถถังเมอร์คาว่า มีการสนับสนุนที่มาจากปืนใหญ่ มีการใช้เรื่องของเฮลิคอปเตอร์โจมตี เอ เอส หกสิบสี่ Apache หรือแม้แต่การโจมตีที่มาจากขีปนาวุธกองทัพเรือ นอกเหนือจากพื้นที่ฉนวนกาซาแล้วครับ ที่เขตเวสต์แบงก์ กองกำลัง ไอ ดี เอฟ ซินแบต แล้วก็ เอ็ม จี บี ครับ ตอนนี้ก็ปฏิบัติการลุกคืบครับ ในช่วงค่ำคืน ก็เข้าไปยังในเขตเวสต์แบงก์ การปฏิบัติการดังกล่าวนั้นก็เพื่อต้องการไปตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่ม กลุ่มนักรบที่ต้องสงสัยว่าน่าจะมีส่วนเอี่ยว แล้วก็เป็นนักรบฮามาส อิสราเอลได้มีการอ้างว่าสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ถึง สี่สิบเก้า ราย ก็จะมีการไปยึดเรื่องของอาวุธออกมาด้วยครับ และสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าชาวปาเลสไตน์ครับที่อาศัยอยู่ในเขตเวสต์แบงก์เนี่ยก็รู้สึกว่าจะไม่พอใจ ก็เริ่มที่จะลุกฮือขึ้นมา นอกจากในเขตเวสต์แบงก์ยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ ระหว่างจอร์แดนกับอิสราเอลอีก ก็มีผู้คนนะครับรู้สึกว่าก็แสดงความไม่พอใจนะครับลุกฮือกันขึ้นมา ทีนี้เราก็มาดูในประเด็นที่สองครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าเฝ้าจับตามองครับ ก็คือวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ หลังจากที่กลุ่มฮิซบัลเลาะห์นะครับได้มีการประกาศแสดงตัวตนอย่างชัดเจนแล้วว่าวันศุกร์นี้ครับจะเอาอย่างไร จะมีการประกาศสงครามกับอิสราเอล หรือจะออกมาเพียงแค่การตักเตือนบอกให้หยุดเท่านั้น แต่สิ่งที่เราเห็นได้นะครับ แล้วก็กำลังจะบ่งบอกว่าผู้นำของกลุ่มฮิซบัลเลาะห์นะครับ น่าจะมีวิธีทางที่ดูแล้วว่าคงไม่มีการออกมาตักเตือน ด้วยเหตุที่ว่าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ครับ ในขณะที่ผมเนี่ยก็กำลังรายงานข่าวอยู่ มันมีการโจมตีที่มาจากกลุ่มนักรบฮิซบัลเลาะห์ครับ แล้วก็แสดงตัวตนอย่างชัดเจนว่านี่คือกลุ่มฮิซบัลเลาะห์ซึ่งมันแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมาครับ ตลอด สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ มันไม่ได้มีการแสดงตัวตนนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเรียกตนเองว่ามันเป็นกลุ่มที่แยกออกมาจากกลุ่มฮิซบัลเลาะห์ แต่ว่าการต่อสู้ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี้ครับ มันมีเรื่องของการยิงจรวดนะครับ เข้าใส่เมืองทางตอนเหนือของอิสราเอล จนก่อเกิดความเสียหาย ก็คือที่เมืองคิริยัตเชโมนา เป็นเมืองทางตอนเหนือนะครับ มันมาสร้างความเสียหายแก่เมือง มีภาพปรากฏอย่างชัดเจน และกลุ่มฮิซบัลเลาะห์ก็มีการประกาศด้วยความแมนๆนะครับ บอกว่าเป็นฝีมือของเขาเอง ซึ่งสิ่งนี้นะครับเราเรียกว่ามันเป็นการสร้างปฐมบท หรือว่าเป็นการเบิกฤกษ์ก่อนที่ผู้นำของเขานะครับจะมีการมาประกาศท่าทีว่าจะเอาอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับสงครามที่มันเกิดขึ้นในฉนวนกาซา เราก็ต้องมาดูท่าทีของนายนันรุลเลาะห์นะครับ จะประกาศว่าพวกเขาเนี่ยจะวางแผนเข้าสู่สงคราม โดยการนำนักรบฮิซบัลเลาะห์ทั้งหมดนะครับเข้ามา หากว่าเขามีการเปิดแนวรบใหม่ งานนี้ท่านผู้ชมยุ่งเหมือนกัน เพราะว่ากลุ่มฮิซบัลเลาะห์นะครับผมก็เคยมีการรายงานข่าวมาโดยตลอดว่ามันเป็นกลุ่มใหญ่ครับ มีฝีมือดี มีการฝึกฝนมาอย่างดี แล้วมันก็เป็นความท้าทายครั้งใหญ่สำหรับอิสราเอล นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับ กลุ่มฮิซบัลเลาะห์เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่ามีคลังแสงขนาดมหึมานะครับ อย่างที่ไม่อยากจะประเมินนะครับ แต่ท่านผู้ชมครับอิสราเอลเนี่ยก็ดูแล้วว่า ก็ไม่ได้เกรงกลัวนะครับเพราะว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้ครับมันมีการแถลงการจากเสนาธิการกองกำลัง ไอ ดี เอฟ นะครับก็มีการออกมาเตือน โดยเฉพาะกลุ่มนักรบต่างๆนะครับที่ต้องการจะบ่งบอกว่าอยู่กับที่ดีกว่าอย่าได้ออกมาฮึดฮัดกับทางด้านของอิสราเอล อิสราเอลบอกว่าเขามีเครื่องบินรบนะครับแล้วก็มีอาวุธเนี่ยติดปีกพร้อมที่จะบินแล้วก็พร้อมที่จะโจมตีเอาเป็นว่าครับต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ไม่ได้เกรงกลัวซึ่งกันและกันนะครับอิสราเอลเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวมองว่ากลุ่มฮิซบัลเลาะห์ก็จงระวังตัวให้ดีนะครับเพราะว่าโดนบอมมาหลายทีแล้วแล้วถ้าหากว่าอยากจะเล่นก็เอาเลยครับในขณะที่กลุ่มฮิซบัลเลาะห์ ผมเดาเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ยังไงก็ต้องเปิดศึกอย่างแน่นอนครับเขาคงไม่มีการออกมากล่าวว่าขอให้ อิสราเอลนั้นมีการหยุดการกระทำที่ไม่ดีต่อชาวปาเลสไตน์หยุดที่จะโจมตีได้แล้วคงไม่พูดแล้วครับวันนี้ก็คงจะมีการพูดเปล่าเปล่าเปล่าออกมาเลยครับว่าเขาประกาศสงครามแบบเดียวกับที่ฮูตีนะครับมีการประกาศออกมาเช่นนั้น แล้วก็มาดูกันต่อครับในประเด็นสุดท้ายแน่นอนนะครับก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีมากนักเพราะฉะนั้นกระแสข่าวดังกล่าวนั้นมันก็มาจาก สื่อสหรัฐอเมริกานะครับรายหนึ่งก็คือสื่อ Wall Street Journal นะครับที่กำลังบ่งบอกว่า กลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ครับที่มีถิ่นฐานอยู่ในรัสเซียเนี่ยพวกเขากำลังจัดหา ระบบป้องกันภัยทางอากาศให้แก่กลุ่มฮิซบัลเลาะห์ กลุ่มฮิซบัลเลาะห์ที่มีถิ่นฐานอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอน คือเขาสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับเพราะว่าระบบ Panzer เอส หนึ่ง เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีประจำการอยู่ในประเทศซีเรียอยู่แล้ว และกองทัพรัสเซียนะครับก็ได้มีการถูกส่งมอบให้แก่กองกำลังภาคพื้นดินนะครับในซีเรีย แล้วก็ในประเทศซีเรียเองนั้นก็มีระบบป้องกันภัยอากาศแบบ Panzer เอส หนึ่ง นะครับประจำการอยู่ ระบบนี้ครับ NATO เนี่ยก็เรียกว่า เอส เอส ยี่สิบสอง Greyhound ก็ถูกใช้งานนะครับแล้วเคยได้ทำการสอยพวกโดรน Reaper ของฝั่งอเมริกามาแล้วครับเมื่อประมาณปีที่แล้วทีนี้จากรายงานเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าระบบ Panzer เนี่ย มันก็เป็นระบบป้องกันภัยอากาศแบบเคลื่อนที่ที่สามารถติดตั้งบนรถบรรทุก รถบรรทุกตรงนี้นะครับมันก็จะมีการติดตั้งลูกขีปนาวุธครับจำนวนเนี่ยน่าจะ สิบสอง ท่อยิงแล้วก็มีปืนกลอัตโนมัติขนาด สามสิบ มม รถบรรทุกคันนี้นะครับมันก็จะมีการติดตั้งเรื่องของระบบเรดาร์แล้วก็มีเรื่องของระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดระยะไกลเพื่อต้องการตรวจจับภัยคุกคาม ในรูปแบบต่างๆได้ครับโดยเฉพาะเน้น ภัยคุกคามที่มันบินต่ำและก็สามารถโจมตีพวกเฮลิคอปเตอร์พวกโดรนได้ รวมถึงพวกอาวุธความแม่นยำอื่นๆด้วยครับและนี่ก็เป็นข่าวนะครับที่ได้รับมาจากสื่อ Wall Street Journal นะที่มาจากอเมริกามีการเอามาพูดอย่างจริงจังนะครับแต่ว่าในประเด็นนี้ครับทางฝั่งรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันนะครับว่าระบบดังกล่าวเนี่ยมันมีการถูกส่งไปแล้วหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงแค่การออกมาข่มขู่สำหรับการหารือกันครับระหว่างกลุ่มนักรบวากเนอร์กับกลุ่มฮิซบัลเลาะห์และความเป็นไปได้ที่จะมีการส่งมอบ ระบบดังกล่าวนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ